สวัสดีค่ะ วันนี้ห้องเรียนครูนพมณีในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ระดับชั้นป.4 เราจะมาเสนอเรื่องสถานะและสมบัติของสารค่ะ สถานะของสารแบ่งได้เป็น 3 ประเภทค่ะ 1. คือของแข็ง อนุภาคจะมีการจัดเรียงกันเป็นระเบียบ มีการยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาค รูปร่างและปริมาตรคงที่ ยกตัวอย่างเช่น น้ำแข็ง ไม้ เหล็ก แก้ว เกลือ ลูกเหม็น และด่างทับทิมค่ะ ของเหลว อนุภาคไม่เป็นระเบียบ มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคมากกว่าแก๊ส แต่น้อยกว่าของแข็ง รูปร่างไม่คงที่แต่ปริมาตรคงที่ เพราะมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาค ยกตัวอย่างเช่น น้ำส้มสายชู น้ำเปล่า น้ำมัน และซีอิ๊ว แก๊สเป็นอนุภาคที่อยู่ห่างกันไม่เป็นระเบียบ มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคน้อย รูปร่างปริมาตรไม่คงที่ จึงมีการเปลี่ยนแปลงตามภาชนะ ยกตัวอย่างเช่น แก๊สออกซิเจน แก๊สหุงต้ม แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ และแก๊สไนโตรเจน คลิปต่อไปห้องเรียนครูนพจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงทางเคมีและการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ อย่าลืมกดติดตามห้องเรียนครูนพด้วยนะคะ